สาว
เหมือนมันหยิบปล่อยกระสือไปใส่ผู้ใดวุ้งกี่กูดังกูดัง กูดังดาวกูดังดาวกูดังดาว
ไล่ขาเขาเยอะเด็ด
หนาเขาเนี่ย เออพูดอ่ะ เออมันบอกเก่งกูตายซ้ำบักคุ้ยดิแมวมึงเอ้ยมึงลงคางกูนะบักขี้กระปอมเนี่ย อืมตายมึงเอ้ย ดีแล้วหัวหน้าขึ้นไปเอามาเลยมันเจ็บหนักมันเจ็บหนัก เออมันเจ็บหนักหมอแม่นไอ้เฮ็ดไว้ยังท่านไอ้เฮ็ดไว้ดีแล้วหมอไอ้เฮ็ดไว้ดีแล้วนั่น ไอ้ทำไว้ดีแล้วนั่นพยาบางปืนเจ้าสองกระบอกเจ้าบ่ต้องย่านตัวเจ้าได้เปรียบเจ้าได้เปรียบ สวยปืนสองกระบอกคุณเจ้าได้เปรียบ เออหมอตัวระวังนี่เด้อมันหลายวะกูตาย ดีแล้วดีแล้วจะปั๊บซุปบ่บอกซุปบ่ออกอย่าซุปสวย บ่ซุปกวกเอามันเนี่ยอย่าซุปกวกเอาเนี่ย มันขาดึงตะระเบิดเอาเนี่ยมันบอกเก่งซับไรดอกบอกเนี่ยเฮ้ยมันจีโพดเหรอไปฮะ เอาเนี่ยเอาเนี่ยเออมันโคตรแท้มันแกล้งเดียวกันบ่ มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาแม่เอาแม่ พอยายบางแล้วแม่ ซุปเอาแม่ พอยายบางมัวเจ้าอย่าไปยืนจังสันพอใหญ่เออเออมีไอ้วะตั้งใจขี่ทีตัวสวยพันยาไปน้ำมนาการตั้งไอ้วะสวย กูคือเสียมันเด้อกูตายเด้อกูตายก่อนมูกูคือเสียมันเนี่ย มันบอกเก่งซ้ำเจ้าดอกพ่อใหญ่บางเจ้ามีปืนสองบอกมีแค่บอกเดียวเองตัว เออมันติเก่งซ้ำเจ้าได้ยังไหนบุญอ่ะอยู่อยู่บางบ้านแอลมีอีกตัวมอมแมมใส่มือมันบ้านบ้านไม่ตัวแล้วเออนั่นแหละบ้านชุบบ้านชุบมันไปบ้านชุบตัวนึง
ไม่กระสุนเลย
ไปบ้านชุบตัวนึงนะบ้านชุบบ้านชุบตัวนึง เขาเห็นเขาเห็นแมนเออเขาเห็น
เขา
ไปแม่พ่อใหญ่บางเจ้าจะเลือกปืนไหนบนตลาดช้อปปิ้งไปเหรอ บ้านตู้ซุปบ้านตู้ซุปปุ่นอ่ะพ่อใหญ่บางดันไปพุ่นน้ำมูเขาปุ่นอ่ะ สวย เออตายแล้วกูเออตายแล้วกูเสียอย่างเดียวแล้วกูบาดเดี๋ยวเออเอามันสวยตีเขาตึงกว่านี้ตีเขาสุดยอดแล้วบักเนี่ยอยู่ในจ้าเอ๋ปะสวย อืมมีเหรียญป่ะสูสูกูเนี่ยเด้อ มีเหรียญป่ะหัวหน้า
มันอยู่บ้านเดียวเดียว
ไม่มี เรียน
เออบ่มีจักเหรียญมันหรอวะ
มันลงบ้านเดียว
<laughs> สวยกูก็ได้เกิดคือเก่าเห็นบ่ตีเขาเนี่ยเห็นบ่ปืนสองบอกไปยังที่สู่เขาบ่ได้เหรอเออเพราะไอ้บางเนี่ยกับปืนทั้งสองบอกยี่วิญาณมันตัวแลนใส่มันคือข่อยตายกระสร้างมันแบบสมศักดิ์ศรีเออ
ตั้งแต่ฟันก็เลยตายนะมันมีอีกตัวหนึ่งนะได้ยินเสียงตีน
เออ ดีกว่าเอาหำถูกกบกเราตายเด้ สู้ตายยังเท่กว่าตัว เดี๋ยวเขาซองมึงกันนะบ่เห็น ว่ามันอยู่ทั้งฟ้าเนาะสัว สัวมันมีอย่างไรบักค่านี่ก็ได้ไอ้กู บาเลตมันมีอีกเยอะเอาวะเดี๋ยว
เอาเอา
นี่ได้บาเลตบาเลต
เอาเดี๋ยวเอา
สวยโอ้ย
อากาศเวลสองครับแม็ก
นั่นแหละของแซ่บ อันกระกระสุนเยอะบ้านเอลเนี่ยมันไม่ตัวเอาอยู่บ่เดี๋ยวในบ้านเอลตรงนี้หน้าโทเด้ ทั้งทั้งทั้ง
หน่อยกระสุนมา อ่ามันดีดไปนั่นมา
เห็นด้วยพี่น้อง
มันดีดไปสู่สาร
มันหนีมันหนีมันหนีมันยานนั่นสวยมันหนีตึงซับไม่ใช่บางแน่เลยนะ เออนี่เราปลุกใจเสือป่า เดี๋ยวเขาวนขอบให้ แตกแตกแตกเลยบักห้านี่ฮะ
สวย
ไม่บางบอกว่า
ได้มอมอาบ นั่นครับ จะได้อาบน้ำกันเลยนั่นแหละ
เฮ้ยพูดได้โดดมาจึกลงเมื่อกี้เห็นนะ
มันถูกันเป็นที่ไข่หลอด ไม่ยังไง
แม็กลันนะเขามีแม็กลันได้สูบไปเอาปะ รวยเบิดแล้วรวยรวยเบิดแล้วตอนนี้ทุกคนตีรวย สวัสดีทุกคนด้วยน้องเด้อไม่ได้ข่ามไปกับขออภัยหลายๆด้วยน้อง
อุ้ย อุ้ยอุ้ยโคตรเวอร์ ดีดมาหู้เก่าข่อยเลยดีดมาหู้เก่าข่อยได้ตัวนึง
เปิดจะไฟครับ
ตัวเดียวตัวเดียวเอามาแน่มาแน่
เขาขอหนึ่งอยู่
มันกำลัง
เขาจะซื้อ นี่เนี่ยนาพยาบางเนี่ย
ตัวของ
มีตัวโดดมาหรอวะมีตัวโดดมานะ ยังดาวอยู่ยังดาวอยู่ มันซีบผู้ใดเดี๋ยวเหลี่ยมมากๆเนี่ยสวยมันหลายทำไหน อย่าเก็บไว้หลายๆ ตัวเยอะไหนวะทักไหนวะ
บอลลูมันอยู่นี่แหละเมื่อกี้มันไปใส่แล้วมันเอากระสุนไปเบิดแล้ว
เดี๋ยวพามีอีกมีอีกมีอีก ข้างเทิงข้างเทิงมันขึ้นมาเทิงมันดีดมามันสูงสูงนี่มาแม่มันดีดมาหอมันดีดมาหอ
มองมองนั่นน่ะบ้านเขียวมันอยู่บ้านเขียว
เดี๋ยวนะมีตัวดีดมาข้างบนอีกนะเดี๋ยวแป๊บนึง ข้างบนข้างบนข้างบนเนี่ยข้างบนเนี่ยเห็นแวบๆอยู่
มันลากกระสุนเข้าไปไหมมันเอากระสุนเข้าไปยังวะ แม่งเลย เดี๋ยวไป
มันลงไปไม่เห็นมา เขาจะบางไส้เราจังไหนอยู่ตรงไหนหัวหน้า
สาวสาวสาว
เนี่ยเนี่ยบักดีเลนสไนด์บักเสาไฟเนี่ยแม่งขึ้นมาเนี่ยบักดีละเลนสไนด์เนี่ย แม่นบ่
เจ้าไหน
เสาไฟทั้งเทิงเนี่ยเนี่ยเนี่ยน้ำตีเขาเนี่ยฮะ
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
สูระวังระวังมันมีอีกมันมาอีก
ไปไป
แต่ว่าบักดีตายแล้วปั่นของกันเอานะแบบมันอยู่ข้างในมีอีกข้างในมีตัวข้างในมีตัวไปแถวตู้ชุบ แถวตู้แถว
แล้วมันลงไหมมันลงไหมมันลงไหมเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย ไปคืนทางเรื่องเลย มันสิหลายนะ
เฮ้ยมีมีตัวชุบกันทั้งรางอีกไหมแม่เอ้า เจ๋ย หินมันหินมัน ไปเอา
อะไรขั้นตายนะ
บางเทิงเหลือนะสูบางเทิงเหลือนะ
มีตัวยิ่งก่อยมีตัวยิ่งก่อย มองมองค่าค่าคางเครื่องดี
เขาอยู่คนละฝั่งนะเขาอยู่ในวงแล้วตอนเนี้ยเขาเอาแถวนี้ก่อนบักนั่นอยู่ไหนตัวอยู่ไหน สูไอ้ก่อนหนึ่งผู้ใดมีเหรียญหลายแบบรวยมีกูซื้อเกาะมาสู ไอ้ไอ้ว่าสองนะไอ้ว่าสองนะก่อนหนึ่งได้ เขาวงก่อนนะเดี๋ยวมันก็ดีดมา
มองงานแท้ๆได้ตีห้าเลย
หัวหน้ามันลงไม่ลงไม่สามร้อยสามร้อย
Dominating.
เหมือนมันหยิบปล่อยกระซื้อไปใส่ผู้ใดวุ้งกี่
ใช่โอเคครับเดี๋ยวรับนะ
มึงดีมันมันทัน เขาเขาเหลืออีกอยู่เลยมันอาจจะชุบกันอยู่แถวนั่นแหละมันลงไหม เอาแม้แต่พอดีเขาจนว่าแม่งกวาเกอร์บุ้ย มีตัวว่ะมีตัวว่ะ
มันยิงคนไหนเวอร์อยู่แน่กว่าดัง
อย่าเฝ้าได้สัตว์อย่าเฝ้าได้สัตว์เอาว่าไดเด้ เอาว่าไดเด้ กูดังกูดัง กูดังดาวกูดังดาวกูดังดาว บ่รู้มีจักตัวนะ
มีอีกมีอีก
Unstoppable.
เอาว่าได้ดอกปะ เออเออเออ
โอ้โหโคตรร้ายโคตรร้าย
น่ะมันไหลใจเย็นๆตายเด้อตายเด้อ
อย่าเอ็ดจะไปเจ๊
สู้เขาต้องดักวงมันแล้วแบบนี้แม่นเล่นดักวงมัน เพราะไอ้บางเจ้ารวยสมัยตัว
บอลวันแล้ว
ตายรถท่านน่ะไปไปไปชุบพูดก็ได้ขันรวย ชุบชุบนี่ก็ได้แล้วแต่นะเพราะว่าชุบได้อยู่แล้วเขาเฮ้ยสู้ดักวงมันดักวงมัน จากตัวแม่มันอยู่ในโกดังกันเนาะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยเดียวเดียว ไล่ขาเขาเยอะเด็ก
หนาวเนี่ย
Page.
ไปกับจุก
ยิงกูพอดีกูตกการได้วะ
ดาวดาวดาวมันดาว มันมันมีงูมันออกอีกตัวนึง
แตกแตกบังคับรถแตก เฮ้ยยังเหลืออีกว่ะ
ได้แล้วเขาว่า
รถห้างรถห้าง พูดได้อีก
กัน
รถมันห้างนะบักไอ้ว่าเขียวน่ะนะพ่อใหญ่บาง
มีของเลย
หมอแม่นทางเทิงบุตรนะ
เฮ้ยรถหลังรถหลัง
จอบไปจอบไป เดี๋ยวเขาเล่น
โอ้เบียงไม่แต่บักจน
เขาวงไปถ่าได้อันบอซุบบอซุบ
ไอ้ไก่ บอยเยอะไอ้ไก่บอยบอยบอย
มีอยู่หกหน่วยแล้วแม่นเขาได้แล้ว
ยังเราเห็นไหม
ไอ้บอยเยอะ
ตามไปไว้เดี๋ยวมาแม่ม
เอ้
ไหว
ย
นอกนอกวงไหลนะนอกวงไหลนะดักเอาเลยเมื่อกี้กำลังแลนเข่า เจ็บระดับหนึ่งเจ็บระดับหนึ่งบอกไอ้ว่าแดงเจ็บระดับหนึ่ง
สวย
ทำดีทำดี
จุโลจุโลจุดักเล่
เมียบักดอนเมียบักดอน สวยเมียบักดอนเตี๋ย นี่ห้านี่
เอาไปว่าพี่
เฮ้ยแม่อู้ไอ้ร้อยห้าร้อยห้าบาเลนบาเลนปะบาเลนร้อยห้า
ตีเลยกันตีเลย
ร้อยร้อยห้าเจ็ดห้า เออพ่อใหญ่บางเจ้าไปเฮ็ดอย่างนอกวงอะเมื่อกี้
นอกมกเยอะไอ้ไก่นอกมกเยอะ
เออเยอะยังไหนไปเฮ็ดอย่างนอกวง
ดัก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 เลยดักเลย
มีรอยเดียวนะมีรอยเดียวหนูมีบ่
มีมีมีรอยหนึ่งอ่ะ
ดักดักดักเลยครับ นอกมกเยอะ
นอกหมอกที่แสมันตายไปแล้ว
โอ้ยเราทำทาไปยังทันแหละแม่นแล้ว
มันเหลือตีมันไม่ตีเข้าเลยเนี่ย
ทำทาสิเจ้า
ตีมันตีเข้า
ทำทาเนี่ยทำทามาดอกบอกเนี่ยไปจอบเอาเขาแล้วตาย
อ่าเมื่อกี้วิ่งเข้าวงอยู่ไง
เฮ้ยเจ้าแลนน้ำดากข่อยนี่หัวหน้าเจ้าอย่าเข่าบุกเร็ว ซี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 ระวังนะซีซี หัวอยู่ทั้งหัวคุณนี่นะนี่บักคาน
กระสุนเนาะกระสุน กินมาแล้วนะ
โอ้ย
นอกนอกมกมีมีมีตัวกำลังขับขับรถมาเห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนาะ
เขาก็ตาย
มันไม่ถึงหัวเขานี่ ไม่ได้ แต่นอกหมอกมันตายไปบักนอกหมอกอะ
นี่นะ นอกมกเยอะ
<laughs>
จุดไหนบอกที่แน่บอกที่แน่ต้นดาวไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ห้องน้ำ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 
มันจากตัว อ๋อนี่นี่ นะ
ตัวตัวเดียวนั่นแหละห้องน้ำตัวเดียว
บักเว้ยวะ
เจ็บเลยจับเจ็บละ
สวย You said I had a from the house, yes, said I got from house.
เอ้ย
หลังอยู่นะหลังนะเมื่อกี้นะระวังหลังนะ เออ
เนี่ย